เอาละมีคูณอยู่1ตัวนะครับ 11 free spin นะคนดูเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยละกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะเว็บที่ผมเล่นมีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆด้วยนะครับ29รับ100นะ100รับ200ไปเลยนะครับใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับมา อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง SKS นะครับผม เอาวันนี้ทุกคนผมก็อยู่ที่ตัวเกม Ways of the Qilin นั่นเองนะหรือวิธีแห่งกิเลนนั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นในทุน100 บาทแล้วกันนะมาดูกันว่าจะแตกเท่าไหร่นะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะคนดู มา อยู่ที่เบ็ด10 บาทโอ้ยกูกดเนี่ยอะไรนะเนี่ยคุณดู โอ้โหสภาพ มา ปั่นไปเลยแล้วกันเบ็ด10 บาทอย่าบอกนะเปิดแรกฟรีเกมจะเข้าก็ดู ดีนะที่ยังไม่มานะไม่งั้นนี่เวอร์เกินนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์เข้านะครับคนดู ต้องมาแล้วแหละ scatter 1ตัว1ตัวนั่นไงครับคนดูเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เย็ดแก เอาละมีคูณอยู่1ตัวนะครับ11 free spin นะคนดูเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยละกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะเว็บที่ผมเล่นมีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆด้วยนะครับ29รับ100นะ100รับ200ไปเลยนะครับใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับมา เอมาคนดูสวยดอกนี้โอ้ยเชี่ย มากี่ฮะคนดูวาย4ตัวแล้วดอกนี้ครึ่งจอไปแล้วครับผม378 บาทครับผม ไอ้เหี้ยวาย6ตัวครับผมล้างกระตานไปหนึ่งที3,460โอ้โห เอาว่ะ เย็ดเค มาดิฮะโอ้โห สภาพนะครับสวยดี สวยจัด โคตรเฮงนะครับโคตรปังนะครับโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวนะพลังวายนะก็ดู โอ้โห เย็ดเคเดี๋ยวผมกดไปเลยแล้วกันนะครับ 4,201 บาทนะครับจุด50 สตางค์นั่นเองนะคนดู แม่เฟี้ยวจริงนะกิเลนนะแตกโอ้โหบอกเลยว่า แตกสุดจริงนะเกมนี้วายขึ้นเมื่อไหร่นะบอกเลยอันตรายแน่นอนนะเกมนี้นะ เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะ โอเคครับคนดูวันนี้ก็ โหย โอ้โหโคตรสุดเลยจริงๆนะคนดู ฟรีเกมแรกของวันนี้ก็ จบไปที่ 4,200 เป็นไปได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะคลิปนี้ยาวๆเลยแล้วกันนะชิลแล้วนะตอนนี้ผมได้กำไรมาโคตรเยอะนะ บอกเลยวายมาเมื่อไหร่นะอันตรายนะเกมนี้อย่าให้ขึ้นเดียวนะ ถ้าวันไหนวายไม่ขึ้นนี่บอกเลยว่าเกลือนะครับ มาดิเฮ้ยโอ้โหสวยเอ้าฟรีเกมมาอีกแล้วหรอ เกินไปเปล่าคนดู โอ้โห มาครับเดี๋ยวเราไปลุ้นอีกรอบเลยแล้วกันนะฮะ รอบนี้ก็น่าจะเป็น รอบสุดท้ายแล้วนะเพราะว่า โอ้ยกำไรสัก 5,000 ก็น่าจะพอดีแล้วนะครับวันนี้โอเคปั้นจากทุน100ได้ขนาดนี้โอ้โหเฟี้ยวจัดประหลัดบอกเลยนะครับ โอเค เย็ดแค่ ยังไม่มานะต้องเอาไปปลายเอาแล้วกันนะครับขอแค่คูณเยอะนะแค่นี้ผมก็โอ้ย อุ้ยรอบนี้น่าจะจบเร็วอยู่นะครับ ดูทรงแล้วนะฮะ ไม่ค่อยแตกเลยนะ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะคนดู มาขอไหลๆหน่อยดิ ไหลๆหน่อยดิไอ้เหี้ยไม่ค่อยไหลเลยนะครับ มาดิครับ 4.50 สตางค์นะฮะแล้วดอกนี้ รอบสุดท้ายยังไหลให้อยู่นะครับคนดูโอ้โหแล้วน่าจะไหลยาวว่าไงครับวัยรุ่นโอ้โหไอ้เชี่ยดอกนี้มา375 บาทครับผม เย็ดเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับคนดู มาแล้วยังไหลไม่หยุดดอกนี้โอ้โหบวกกันไปรัวๆนะครับ มาดิฮะ โอเคสวย800 บาทครับผม บวกอีก1สปินด้วยนะครับ แม่ กดไปเลยแล้วกันนะ 2,248 บาทครับ โอเค เดี๋ยวเราลุ้นรอบสุดท้ายเลยแล้วกันนะมาดูกันว่าจะแตกให้หรือเปล่านะครับคนดู อ่ะโอเคก็ไม่แตกนะครับแต่มาดูยอดเงินรวมเลยแล้วกันนะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ 2,318 บาทนะครับ โอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมาเล่นใหม่ละกันเกมกิเลนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated.